เราภูมิใจตอนร9ท่านรับสั่งว่ากับคนที่มาเอาเต้าหู้ท่านบอกท่านอยากเสวย พระราชินีให้มาถ่ายลงอัลบั้มวังเขาบอกว่า ทำไมไม่แต่งตัวดีๆผมจะมาถ่ายบอกอ่ะฉันก็แต่งตัวฉันอย่างเงี้ย40 กว่าปีกินตั้งแต่รุ่นยายรุ่นแม่ หาว่าเราหน้างอก็เราก็หน้าตาอย่างนี้
ไอ้นั่นมาขอทาน พอลงไป
<laughs> ไม่ใช่หรอกบางทีเรายุ่งๆเราแหมเราแก่แล้วเราก็ลืมมั่งแล้วเมื่อก่อนนะยุ่งหน้าดูต้องยืนทำตลอดนะตือคาโคค่ะขนมขาหมู40 กว่าปี ตั้งแต่ลูกสาวยังไม่ออกจนลูกสาว40 กว่าตือคาโคค่ะขนมขาหมู เมื่อก่อนขายอยู่ตรงนู้นนะคะค่ะ ขายหน้าศาลเจ้าอ่ะ แล้วก็ให้ขึ้นมาบนนี้10 กว่าปีแล้ว
ทำเองจ้ะทำเองทุกอย่างเลยจ้ะ
ไส้ถั่ว
เผือกกระถั่ว
ถั่วดำนี่จะมีถั่วกับเผือกอันนี้เผือกค่ะ ที่นี่ขายเผือกกับถั่วเฉยๆ ขายเผือกกับถั่วดำแป้งเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า ถ้าโรยถั่วดำมันต้องให้ข้นหน่อย ไม่งั้นหน้ามันแตก ก็บอกหลานไปหลานยังทำไม่ทอดไม่ได้เลย
ร้อยละร้อยจ้า
อันนี้ร้อยละร้อย่
ใช 20 30 40 50แล้วแต่ลูกค้า อันนั้นถ้าเป็นน้ำจิ้มอาจารย์แตงกวาจะชิ้นละ9ถ้าเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้จะชิ้นละ10จ้ะ
เราภูมิใจตอนร9
ทำไมอ่ะมาเล่าให้ฟังหน่อย
อ้าว ท่านรับสั่งว่ากับคนที่มาเอาเต้าหู้ท่านบอกท่านอยากเสวยเราก็ภูมิใจนะ
เออ
ร9นะ
ผมว่าขนมทูลเกล้าเลยนะเนี่ย
พระราชินีให้มาถ่ายอะค่ะ ถ่ายลงอัลบั้มอะ ตอนนั้นเขามาถ่ายแล้ว ป้าก็ขายแบบทำแบบปกติอย่างเงี้ยวังเขาบอกว่า ทำไมไม่แต่งตัวดีๆผมจะมาถ่ายบอกอ่ะฉันก็แต่งตัวฉันอย่างเงี้ย <laughs> ก็เราก็หน้าตาอย่างนี้ต้องยืนทำตลอดนะ
พอลงไป ก็แล้วแต่
โหบางทียุ่งๆป้าก็คุยไม่ได้เห็นป่ะล่ะแหมเราแก่แล้วเราก็ลืมมั่งเขาบอกว่าเขากินตั้งแต่รุ่นยายรุ่นแม่พอเขามาซื้อแล้วเรื่องเยอะโอ้เราก็ไม่รู้ว่าใครเรื่องเยอะเนาะ แม่กับยายเขายังกินเราได้เลยแต่เราเรื่องเยอะ
ใจนะ
พระตกกระทะมันดำ ไม่มีแรงจะขัด <laughs>
เต้าหู้20
อันนี้จานเท่าไหร่เลย
20 บาทจ้ะ
20เองเหรอ ถูกมาก
ก็อยู่กับตลาดเนี่ยกินกันเรื่อย
20เองเหรอเนี่ย
20 บาทจ้ะขายมาหลายสิบปีแล้ว ขายมาตั้งแต่ลูกเขาเล็กๆกระทั่งลูกเขาแต่งงานกันจนหมด ก็ยังไม่เลิกขายมีอยู่เจ้าเดียวที่อร่อย
อันนี้ทอดตั้งแต่โมงกว่าค่ะและอันนู้นทอด2 โมง เที่ยงประมาณเที่ยงเที่ยงกว่า ก็ส่วนมากเปิดค่ะนอกจากว่าเวลาเรามีธุระหรืออะไรเงี้ย